สวัสดีครับนะสวัสดี FC ต้องไปเจอกับผมนะครับนะฮะมื้อนี้มาเบิงสายนะครับหูสันนะครับน่ารักน่ารักนะครับ สายหูสันนะบรามันนะครับนะฮะนี่เป็น F1 นะครับนะเป็น F1 นะครับนะเป็นลูกของโตคัง ตัวนี้นะครับนะเป็นลูกของ CY 096นะครับนะฮะ CY 096โอ้นี่สีดีนะครับนะสีดีเลย นะครับนะตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับนี่
อันนี้ KF31
นี่ KF31 ครับพี่น้องครับนะเบิ้งครับนะ ตัวแม่ทั้งคู่เลยนะครับนะฮะแต่คนละแม่นะครับนะ
นี่
นี่แม่เขาตัวนี้เป็นแม่ของตัวไหนนี่
อันนี้ CY
ตัวนี้เป็นแม่ของใบตองสิ
อันนี้แม่ใบตอง
อ๋อตัวนี้แม่ใบตองนะสำหรับคนที่รับชมคลิปของ Tong Biotec นะที่เอาออก
ไปเอาของภายในขอบไป
นะที่มีน้องให้กินนะครับนะตัวนี้เลยนะครับตัวนี้แข็งแรงแล้วครับ นี่สีดีเลยนะครับ สีดีเลย ไปเรื่อยๆๆกำลังเข่าคอก นี่ KF นะครับ ในของนาคู่จันนะครับ นะ มันตาหักครับพี่น้องครับนะฮะตอนนี้นะครับนะฮะบอกว่าหูสั่นหูยาวนะช่วงนี้นะครับนะก็ นะครับมีมูลค่านะครับนะถือว่านะครับราคาดีเลยนะครับ นี่พี่น้องครับนะฮะตัวนี้แม่เขานะครับนะฮะ นี่ลูก KF31 ป่ะครับนะจุ๊บ
KF31
นะ KF31 นะครับนะเดี๋ยวอัปเดตพัฒนาการครับเป็นยังว่าตีเพราะว่าอยู่บ้านคู่จัน นะครับนะเลี้ยงอยู่บ้านคู่จันนะครับผมก็มีโอกาสมาน้องไก่ตรงดูนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ้งนะครับนะสายหูสั่นนะครับนะฮะก็ซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องกันดีครับนะฮะช่วงนี้นะครับ นะราคาดีกันนะฮะหนังหนาครับตัวนี้นะครับนะ
รับทำเลยโจ้ไปแล้วเต้
นะจุ๊บนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ตัวนี้เพิ่งซื้อเข้ามาป่ะครับ
มันจะซื้อเขามาเอาตัวเธอออกไป
ขายตัวนั้นเตเอาเถิกน้อยได้เท่าไหร่ตัวนั้นเถิกน้อย
ตัด ขายบักตู้รู้
หมดตัวรู้40เป็นมาต่อเลย
40 ไปบ่ต่อเลย
โตลงไปพี่น้องครับนะตูหรูนะครับนะตูหรู
เอามาให้ตัวนี้
นะครับนะตูหรูกับ
เอามาให้ตัวนี้น้ำ
เพิ่นมาต่อเลยนะครับนะฮะ40ก็ได้40ตามที่
เร็ว
เปิดไว้เลยนะครับนะตัวนี้คือแม่ตูหรูนะครับนะเป็นงัว นะไทยไงนะครับ
เอาใส่หันเลยใส่ห้างเลยเร็วเร็วเร็ว
งัวไทยไงไม่นี่ให้ลูกดีนะครับนะให้ลูกกับ CY นี่ นะครับตัวแรกก็เป็นตัวแม่นะครับก็ขายได้
ให้มันอีก
นะ80,000นะครับแล้วก็ตัวที่ 2กับ CY เป็น
แล้วก็ไปให้เย็น เที่ยง อีติม
ก็เป็นตูรูเนี่ยขายได้ไป40,000กับเติมเงินนะครับนะฮะก็เติมเงินก็ซื้อแม่ลูกนะคู่นี้มานะครับ นี่ตัวนี้ซื้อใบเตยดิเนาะ
ใบเตยอันนั้นใบตองนี่ใบเตย
ตัวนี้ใบเตยครับนะมีคู่กันนะฮะใบเตยกับใบตอง
จำเปียก
นะครับนะปานฟ้าแฝกครับพี่น้องครับนะ ลูก KF นะครับ เนื้อหนังดีนะครับนะหลังนี่เป็นลันๆเลยนะครับ หลังนี่เป็นร้อนเลยนะครับ ด้านงัวน้อยเพิ่ง ออกได้บ่โดนนะครับ
ว่าตอนนั้น10 มื้อ
นะก่อนการซิปมืออันนี้คือใบเตยนะครับนะปานฝาแฝดนะครับนะ มันไล่เลียกันนะครับนะตัวนี้สีอ่อนก็ตัวนี้เป็นลูก CY096 นะครับ นะ CY096 นะตัวนี้สีเม็ดสีดี นะครับนะกับผมลงคลิปที่คลิปก้อนนะฮะที่ดึง น่องออกมาแล้วครับนะกำลังดึงน่องออกมาเมื่อได้กินต้มน่องพร้อมนะครับนะ แต่พี่น้องครับนะเดี๋ยวจะได้อัปเดตพัฒนาการให้เบื้องเรื่อยๆนะครับนะสำหรับนะสองตัวนี้เพราะว่าผมมาหาไก่ตรงดูนะครับนะก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับนะบ่ว่าจะเป็น หูสั่นหูยาวตอนนี้นะครับนะฮะก็นะครับมีราคานะครับแล้วก็ราคาดีแล้วก็ที่นี่นะครับนะฮะถ้าแม่ขนาดนี้นะครับเราเลือกสามารถเลือกพอพันธุ์นะครับตัวที่สวยใส่กับเพิ่มมูลค่าได้นะครับนะฮะพี่น้องครับนะโอเคครับ สวัสดีครับ